สวัสดีค่ะ วีดิทัศน์เรื่องนี้ขอนำเสนอเนื้อหาในรายวิชาองค์การและการจัดการในบทที่ 4 เรื่องสภาพแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อองค์การ โดยในบทนี้จะกล่าวถึงการดำเนินงานขององค์การ ซึ่งจำเป็นต้องพิจารณาสภาพแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อองค์การ แบ่งออกเป็นสภาพแวดล้อมภายในองค์การ และสภาพแวดล้อมภายนอกองค์การ เพื่อให้องค์การสามารถปรับวิธีการดำเนินงานให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม และทำให้ผลการดำเนินงานขององค์การเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สภาพแวดล้อมขององค์การหมายถึงแรงผลักดันต่างๆที่ส่งผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบต่อการดำเนินงานขององค์การทั้งในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งประกอบไปด้วยสภาพแวดล้อม2แบบได้แก่ สภาพแวดล้อมภายนอกองค์การ และสภาพแวดล้อมภายในองค์การ โดยสภาพแวดล้อมภายนอกองค์การหมายถึงแรงผลักดันที่อยู่ภายนอกองค์การ เป็นปัจจัยภายนอกที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินงานขององค์การ โดยจะส่งผลกระทบต่อศักยภาพในการดำเนินงานขององค์การ สภาพแวดล้อมนี้องค์การควบคุมไม่ได้ จะเกิดผลกระทบกับองค์การทั้งทางบวกและทางลบ จึงทำให้เกิดทั้งโอกาสและอุปสรรคต่อการดำเนินงานขององค์การ สภาพแวดล้อมภายนอกองค์การแบ่งออกเป็น2ประเภทได้แก่ 1. สภาพแวดล้อมทั่วไปหรือสภาพแวดล้อมแบบมหภาค เป็นสภาพแวดล้อมที่มีอิทธิพลต่อองค์การทุกกลุ่มอุตสาหกรรมที่อยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน จะส่งผลกระทบในวงกว้างกับกิจการทุกประเภท เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ อสังหาริมทรัพย์ การขนส่ง การท่องเที่ยว อาหาร การเกษตร เป็นต้น สภาพแวดล้อมแบบทั่วไปนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรง แต่จะส่งผลกระทบทางอ้อมต่อการดำเนินงานของกิจการ สภาพแวดล้อมภายนอกองค์การแบบทั่วไปที่สำคัญได้แก่ 1. ปัจจัยทางด้านสังคมและวัฒนธรรม เป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นจากทัศนคติ ค่านิยม บรรทัดฐาน ความเชื่อ พฤติกรรมของผู้คนในสังคมนั้นๆ ซึ่งมีผลต่อการดำเนินงานขององค์การ เช่น สินค้าบางประเภทที่ต้องเลิกผลิตไปเพราะพฤติกรรมของผู้คนที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นต้น 2. ปัจจัยทางด้านสภาพแวดล้อมทางกายภาพ การที่ธุรกิจจะดำเนินไปได้ในสังคมอย่างยั่งยืน จะต้องไม่ทำลายสังคม และช่วยเหลือสังคมเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของสังคม ดังนั้นธุรกิจจะต้องตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมลภาวะ การว่างงาน ความยากจน เป็นต้น 3. ปัจจัยทางด้านเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้าของเทคโนโลยี มีผลกระทบต่อการดำเนินงานขององค์การ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต องค์การที่มีการนำเอาปัจจัยทางเทคโนโลยีมาใช้อย่างเหมาะสม จะสามารถสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน สามารถลดต้นทุนการผลิตลง และเพิ่มกำลังผลิตขึ้นได้ 4. ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ องค์การธุรกิจเป็นหน่วยย่อยของระบบเศรษฐกิจ เนื่องจากระบบเศรษฐกิจเกิดขึ้นจากธุรกิจหลายๆธุรกิจรวมกัน เพื่อดำเนินธุรกรรมในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ มีการไหลเวียนของเงินจากธุรกิจหนึ่งไปยังธุรกิจอื่นปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อองค์การ เช่น ราคาน้ำมัน ค่าเงิน อัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา เป็นต้น 5. ปัจจัยทางด้านการเมืองและกฎหมาย การเมืองและกฎหมายเป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับธุรกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม ธุรกิจระหว่างประเทศมักจะได้รับอิทธิพลจากปัจจัยทางด้านการเมืองและกฎหมายค่อนข้างมาก เช่น การกีดกันทางการค้า ระบบการปกครองประเทศ ทัศนคติของผู้นำประเทศ การเกิดภาวะสงคราม เป็นต้น 6. ปัจจัยทางด้านระหว่างประเทศ ปัจจุบันผลกระทบด้านสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศต่อธุรกิจเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีและการสื่อสาร ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างธุรกิจภายในประเทศกับธุรกิจระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้นระบบการขนส่งและเทคโนโลยีทางอิเล็กทรอนิกส์ช่วยลดข้อจำกัดทางด้านระยะทางและระยะเวลาลง โดยปัจจัยที่ส่งผลกระทบเช่น การเข้ามาแข่งขันของธุรกิจข้ามชาติ อัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา มาตรการควบคุมระหว่างประเทศ อิทธิพลของธุรกิจระหว่างประเทศทางด้านเทคโนโลยีและเงินทุนเป็นต้น 2. สภาพแวดล้อมในการดำเนินงานหรือสภาพแวดล้อมแบบจุลภาค เป็นสภาพแวดล้อมที่มีอิทธิพลต่อองค์การเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรม โดยจะส่งผลกระทบในวงแคบกว่าสภาพแวดล้อมทั่วไป แต่จะส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานขององค์การโดยตรง สภาพแวดล้อมในการดำเนินงานประกอบด้วย 5 ปัจจัยได้แก่ 1. ลูกค้า หมายถึงกลุ่มบุคคล หรือบุคคลที่ซื้อสินค้าหรือบริการขององค์การ ธุรกิจจำเป็นต้องกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้ชัดเจน เพราะจะส่งผลต่อการกำหนดกลยุทธ์ขององค์การ 2. คู่แข่งขันหมายถึงองค์การอื่นที่นำเสนอสินค้าหรือบริการเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้ากลุ่มเดียวกันกับองค์การของตน คู่แข่งขันขององค์การแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม ได้แก่ คู่แข่งขันทางตรง และคู่แข่งขันทางอ้อม 3. ผู้จัดหาปัจจัยการผลิต หมายถึงองค์การหรือกลุ่มบุคคลที่จัดหาหรือจัดส่งปัจจัยการผลิตต่างๆ เช่น เงินทุน อุปกรณ์ และวัตถุดิบที่จำเป็นต่อการดำเนินงานขององค์การ 4. แรงงาน หมายถึงบุคคลที่ต้องการทำงาน และแสวงหาองค์การที่จะเข้าทำงาน แรงงานถือเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อความสำเร็จขององค์การ ผู้บริหารขององค์การจำเป็นต้องหาแรงงานที่มีทักษะ ความรู้ ความสามารถที่เหมาะสมต่อการทำงานที่มีอยู่ภายในองค์การ ผ่านการสรรหา คัดเลือก บรรจุ แต่งตั้งที่มีประสิทธิภาพ 5. หน่วยงานของรัฐ หมายถึงองค์การของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการขององค์การ ทั้งการสนับสนุนข้อมูล และควบคุมการดำเนินงานขององค์การ เช่น สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม กรมพัฒนาธุรกิจการค้า หอการค้าไทย เป็นต้น 2. สภาพแวดล้อมภายในองค์การ หมายถึง ปัจจัยภายในองค์การโดยทั่วไป จะเกี่ยวข้องกับทรัพยากรขององค์การ รวมไปถึงศักยภาพในการบริหารงานของผู้บริหารขององค์การ จึงทำให้สภาพแวดล้อมภายในองค์การเป็นสิ่งที่สามารถควบคุมได้ เครื่องมือที่นิยมใช้ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในองค์การที่สำคัญ คือกรอบแนวคิดของ McKinsey หรือ 7S McKinsey ประกอบไปด้วย 1. กลยุทธ์องค์การ Strategy 2. โครงสร้างองค์การ Structure 3. กระบวนการขั้นตอนและระบบภายในองค์การ Systems 4. พนักงานขององค์การ Staff 5. ความสามารถโดยรวมของทีมงานภายในองค์การ Skills 6. แนวทางการปฏิบัติงานของพนักงานภายในองค์การ Style และ 7. ค่านิยมขององค์การ Share Values จากสภาพแวดล้อมที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ นอกจากองค์การจะต้องรู้จักสภาพแวดล้อมต่างๆ เป็นอย่างดีแล้ว องค์การยังต้องสามารถวิเคราะห์ความไม่แน่นอนของสภาพแวดล้อมได้อีกด้วย ความไม่แน่นอนของสภาพแวดล้อมขององค์การขึ้นอยู่กับปัจจัย 2 ประการคือ ความซับซ้อนของกิจการและความเร็วในการเปลี่ยนแปลง โดยสภาพแวดล้อมขององค์การมีความไม่แน่นอนอยู่ 4 ระดับได้แก่ ระดับที่ 1 ความไม่แน่นอนของสภาพแวดล้อมต่ำสุด เป็นสภาพแวดล้อมที่มีความซับซ้อนและความเร็วในการเปลี่ยนแปลงต่ำ เช่น อุตสาหกรรมเกษตร ระดับที่ 2 ความไม่แน่นอนของสภาพแวดล้อมค่อนข้างต่ำ เป็นสภาพแวดล้อมที่มีความซับซ้อนสูง แต่มีความเร็วในการเปลี่ยนแปลงต่ำ เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ ระดับที่ 3 ความไม่แน่นอนของสภาพแวดล้อมค่อนข้างสูง เป็นสภาพแวดล้อมที่มีความซับซ้อนต่ำ แต่ความเร็วในการเปลี่ยนแปลงสูง เช่น อุตสาหกรรมแฟชั่น ระดับที่ 4 ความไม่แน่นอนของสภาพแวดล้อมสูงสุด เป็นสภาพแวดล้อมที่มีความซับซ้อนและความเร็วในการเปลี่ยนแปลงสูง เช่น อุตสาหกรรมเทคโนโลยีการสื่อสาร ในการดำเนินงานขององค์การบางครั้ง ผู้บริหารอาจจะพบเจอปัญหาจากสภาพแวดล้อม ที่ทำให้เกิดอุปสรรคในการดำเนินงานหลายๆ องค์กร จึงใช้การจัดการกับสภาพแวดล้อม เพื่อลดปัญหาและอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น โดยวิธีการในการจัดการกับสภาพแวดล้อมที่นิยมใช้ได้แก่ 1. การซื้อหรือเข้าไปเป็นเจ้าของกิจการ 2. การทำสัญญาและการร่วมทุนกัน 3. การดึงเข้ามาเป็นพวกและการเป็นกรรมการร่วมกัน 4. การสรรหาผู้บริหาร 5. การโฆษณาประชาสัมพันธ์ 6. การเปลี่ยนอาณาเขตขององค์การ 7. การใช้กิจกรรมทางการเมืองและการออกระเบียบใหม่ 8. การใช้สมาคมการค้า กลุ่มอิทธิพลและกลุ่มกดดัน 9. การสำรวจสภาพแวดล้อม 10. การล็อบบี้และวิธีการนอกกฎหมาย เนื้อหาที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นเนื้อหาในรายวิชาองค์การและการจัดการบทที่ 4 เรื่องสภาพแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อองค์การ ซึ่งอธิบายให้เข้าใจถึงความแตกต่างของสภาพแวดล้อมภายในองค์การ และสภาพแวดล้อมภายนอกองค์การ รวมไปถึงผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมภายนอกองค์การ ที่ส่งผลต่อการดำเนินงานภายในองค์การ